สวัสดีครับผมกะมื้อนี้ครับผมเนาะวันที่สิบห้า มีนาคมสองห้าหกห้าครับผม ตอนนี้เวลาประมาณทุ่มกว่าครับผม จะมาถาม เจ๊แดงกับเดือนสกาวครับผมมาเบิ่งเพิ่นกินข้าวเนาะครับผมเนาะ ว่างวดนี้เพิ่นจะได้ตัวใดครับผมเลขเพิ่น อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผม มาถามแม่ครับผมกำลังกินข้าวกันอยู่ บรรยากาศ ช่วงประมาณทุ่มกว่าๆครับผมเนาะ ที่อำเภอสว่างครับผมสกลนครครับ กินข้าวกับยังแม่
นี่ก็ยังเรียนว่า
กินข้าวกับอะไรจ้า
เอายัง
เออ
ยางยางเนี้ย
นี่ครับผม
ตำบักหุ่ง
ย่างเนื้อครับผมย่างเนื้อเนี่ยย่างกุ้งเนี่ยนะครับผมเนาะย่างหมูเนี่ยครับผม
ข้างในกับข้างใน
ยังก็แม่ กินกับยังเกาะแซ่บบ่
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้
ใส่ไข่มดแดง
ใส่ไข่มดแดงอ๋อครับผม แกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดงครับผมเนาะแล้วก็ย่างเนื้อย่างกุ้งครับผม
ตำบักหุ่ง
เดือดสกาวคุณนะตัวบักใหญ่หนึ่ง
ห่วย
โอ้ยกินข้าวบักใหญ่หนึ่งเมีย
ทำไงวะ
กำปวมโพด
เออ
เอากินโซ่เลยเนาะ
ที่ดาสร้างเพิ่น <laughs> ที่ดาสร้าง
แม่นอยู่ งั้นไปประกวด
เราคุณนะ
ร้อยโลหรือบ่ถึงร้อยโลไป
ประกวดที่ดาสร้างว่าสิได้ที่หนึ่งเด้
อ่า
แม่น
เอ้า หน้าตาก็งามอยู่
เขตนี้เราก็แพ้ตายายนี่แหล้วคุณยายเอียงก่อน
หุ่นก็อ้วนพอดี
เนาะเงี้ยยายกวนนี่ คุณยายอย่างนี้
นี่ดอง
เออเขตนี้
นั่นแม่ กินข้าวอยู่บ่อ๋อกินข้าวอยู่ครับผมเนาะ แกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดงครับผม แล้วก็มีตำมะฮุ่งครับผมเนาะย่างเนื้อครับผม
มาเด้อมาเด้อ
แมงกีซ้อน
ย่างกุ้งครับผม แมงกีซ่อน
เออผมใจว่าแมงกีซ้อนคนไทย
หูจัก
แมงอะไรแมง
แม่น
ก็แมงกีซอนไง <laughs>
เขาเรียก เขาเรียกแมงกีซ้อนไง เออ
ไข่มดแดง
คนลาวเรียกอะไรแมงกีซ้อน
แม่
พม่าเรียกยังก่อน
ถามเนี่ย งวดนี้ตัวเล็กเด็กกระมูงวดนี้เจ้าซื้อตัวเล็กแล้วกระมูถามเนี่ยแม่ งวดนี้น่ะซื้อตัวไหนมากกว่ามากกว่าเพื่อน
เอาบ่ท่านถามบอก
พูดไทยหน่อยพูดนี่พูดคลิปนี้พูดไทยหน่อยนะ
เอา พอฉันพูดไทยก็บอกทำไมไม่พูดลาวกับเจ๊แดงพอเจ๊แดงพูดไทยทำไมเธอไม่พูดไทยเหมือนเจ๊แดงพอฉันพูดไทยทำไมเธอไม่พูดลาวเหมือนเจ๊แดงกันวะ
เอา
โอ้ เอฟ ซี ขา
คนเฮาเนาะมือกันเนาะ
บอกว่าก็
ลอยพอพันแม่เนาะให้คนฮักก็มีแน่คนสร้างก็มีแน่ธรรมดาล่ะ
เออ สมัครวิศวกรหักกะลา
เจ้าบ่สั่งดอก
ก็เจ้าฮัก
ฮักแน่สร้างแน่ธรรมดาล่ะ
ก็เจ้าหยอก
ใช่ไหม งวดนี้ไหมตัวได้แล้วก็มูนี่ซื้อซื้อไหม
เก้าหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าศูนย์
ซื้อเลข เก้าหนึ่งเก้าศูนย์ เออเห็นคลิปปูสามแปดเพิ่งก็ให้เป็นไม่เหรอเด้เห็นเขาจอลง
ตัวใด ตัวใด
เจ็ดสองหกที่แรกให้หนึ่งเก้าหาเด้ เจ็ดสองหก
หนึ่งเก้าห้ากับเก้าศูนย์เก้าหนึ่ง
หนึ่งเก้า
กับ
ตัวร่อง
หก
ที่แรกเพิ่นให้หนึ่งเก้าหกหนึ่งเก้า
มันบ่
กับหนึ่งเก้าห้า
ห้าบัดนี้เป็นคลิปเบาเถาลงไป ไปหาเพิ่นมื้อนี้นะ
ไปดูพัดไป
เพิ่นให้เจ็ดสองหกบัดนี้ เปลี่ยนไปเรื่อยเนาะ
ก็เป็นน้ำยูทูบเบอร์นี่ล่ะ
ดูลูก
โอ้ยเปลี่ยนไปเรื่อยเว้ย
ปั่น
ตัวอะไร
ไปปั่นเพิ่นโพด
ไม่เป็นปันดอกแม่เพิ่นก็ให้อยู่กับร่องกับรอยเนี่ยคือยังปูสี่ศูนย์เนี่ย
บอแมน
เอา
ไปดูเพิ่นมั่นใจ
บ่เกี่ยวให้มาปูสี่ศูนย์บ่มันก็ยังให้ตัวเก่าอยู่
อืม สูตรเพิ่นเนาะอันนี้เพิ่นได้สูตรนั่นก็มาบอกสูตรนี้ก็มาบอกสูตรนี้ก็มาบอก
แม่คือหูจักเอา
เอามันจะเป็นยังไง
แต่ยังสิบ่ฮู้
<laughs>
อาจารย์อื่นๆมาเห็นบ่
เนาะ
ไปมือนึงในตัวนึงไปมือนึงตัวนึงมันมีหลายสูตร
โอ
เพิ่นบ่มีสูตรเนาะเพิ่นก็เอาสูตร
้มันก็หลายสูตรแห้งโพดเว้ย
ปูซีสูตรหรือกันหลานเจ
คนอื่นมาเนาะ
บ่เราบ่เปลี่ยนเด้
สิบ่ บ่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 เปลี่ยนกันจริงแต่ว่า
บ่เปลี่ยน
ลักกะโยกมาสูตรนี่คือเก่า
อืมบ่ต้องถามผู้อื่นหรอกเอาถามถามแม่เนี่ยพอแล้ว
มั่นใจ
ตัวใดหลายก็หมู่
แต่ว่าแต่ว่าเลขข้างในเพิ่นมาตัวนั้นตัวนี้เนาะมีแต่เลขข้างใน
เอาเอาเรียกเจ้าของนี่เอาเรียกเจ้าของนี่มันดัง
แม่นเลยเจ้าของนี่แหละ
เลขเจ้าของก็เก้าหนึ่งเก้าศูนย์แล้ว
เออ
เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง
แน่น
โอ้
ฝันบ่
เอามาใส่แม่
เอาเลขปูนเอาเลขเลขปูนนี่ละน้ำ
เอาเลขปูฟันแม่นตัวเองวะนี่
ปูฟันแม่นกับหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งเก้า
หนึ่งหกหนึ่งเก้า สาธุออกหนึ่งหกคนละมื้ออื่น
บัดนี้ เจ๊คุณกันระยะไหม
อ๋อหนึ่งหกถือวันเฮียนบ่
เจ๊คุณกันระยะกับมาตัวตรงกับปูนี่ละน้ำแหม่
ตัวใดแม่
เก้าหนึ่งเก้าศูนย์แปดหนึ่งแปดศูนย์ตัวเด่นไหมเนาะ
เก้าหนึ่งเก้าศูนย์แปดหนึ่งแปดศูนย์
อืม
เอ้า
ตัวเด่นเพิ่นน่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้จะมือเมื่อคืนนี่เด้แปดหนึ่ง
เอา
แรงนั่น
รับกินเลย
แปดหนึ่งหนึ่งแปด
บอก
แม่นมันมันอันมันมันอันหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด แปดห้าแปดสาม แปดเก้า
เอาแปดสามเคลื่อน
อันเด้
เออแม่น
อัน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 
เด็กบ่ดังเคลื่อนในทำเนี่ย
อุ้ยมันดังจากทางพุ่น
ดังนี้
ดังข้างในพุ่น
ดังนี่แปดสามน่ะดังทุกวันได้แปดสามช่วงนี้มา
อย่างข้างในอยู่ดีเมื่อพี่อาจารย์ได้ไป
ดังทั้งกรุงเทพ
แม่น ขึ้นสว่างกันดิแปดสาม
ดังกรุงเทพ
เลขมันติดแปด
บอเซียนมันนี่บ่เกี่ยวดอก
เส้นมูนี่ว่ามีหรือไม่ได้เรียกกูผู้เดียวอันนั้นเส้นทั้งในก็เจ้าดังไม่ได้
มันดังทั้งใน
เบ้าคือเลยกูผู้เดียวเพิ่นว่า
ทั้งใน เอ้า ในเกียงของมีบอกเลขสามแปดพี่กูผู้เดียวกับเก้าสามอาจารย์ได้ก็บอกจอแต่ว่า นครราชสีมา แปดสามอัน
โอ้ยหวยกระดาษเขาหวยกระดาษกับหวยผู้นั้นผู้นี้
อืม บลู อันนี้ดังมาจากโคราชโคราชเขาปิดรับแปดสามค่ะ
หวยทั้งใน
มาล่าสุด
อันลามันเป็นหวยทั้งในพูน
อันนี้เราก็ไม่รู้ว่ามาจากไหนนะคะ
แปดสามสิ
มันบ่แม่นเสี้ยนมาเข็งมาขาน้ำสายเฮา
เออ
อืม
เนี่ยเขาก็บอกว่าเคว่าขาที่เขาของ
มาเคสมาขาใช่แม่เขาว่า
เขาของเสี้ยนเขาเนี่ยแก่ดิ
แม่ เขาจักบ่เขาว่าเลขสกลนครน่ะเจ้ามือมันอยากรับเลยอยากบอกทุกหมื่นน่ะ
เออ
เลขจากสกลนครน่ะ
ไม่อยากให้เจี้เรียงเถือก
แม่น
มาเกี้มาค่ะ
ตามข้างเงี้ยเท่าน่ะ
เลขจากเขาเข้าหานี่นี่เนี่ยปูเกตสองปูสามแปดปูสี่ศูนย์นี่เจ้ามือมันอยากรับเลยแม่เจ้ามือน่ะนะ
เอา
เสียนเสี้ยนชยาน
นี่ดิมาได้ไหมมานั่งน้ำกัน
บ้านยอมเก็บของแท้
จ้าใส่เสียก่อนนึงมาใส่เสียอยู่
โอ้ยเห็นเราใส่เสียซะก่อนมัน
เออใส่เสียก่อน
เล่นติดติดนั่น
ก็เรียนยังบ่ได้ว่าสิเฮ็ดเรื่องกับผู้ใด
เอากินกินให้เบิ่ง
บ่แต่
โง่ไปโง่
กันดู บอกเรียกแดงเจ๊แดงบอกให้ผู้นั้นผู้นี้
อย่าบอกดูอย่าบอกดูเออ นี่ครับผมเนาะนี่ครับผม
แห้งอาบน้ำมาเย็นเย็นๆ
เงา
บอก
แย่เสริมไร
ส้มตำหมดแล้วครับผมนี่
นั่น
แย่
แล้วก็
จะเสริมเหลง
เป็นตัวเสริมไร
ย่างเนื้อครับผมแล้วก็มี
มาลูกมา
เอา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 น้ำพ่อ
แกงหน่อไม้ครับผมเนาะ
มาลูกมา
ตัวเล็กก็เมียอ๋อ ตัวเล็กก็ถามก่อนแปดเก้าศูนย์เก้าหนึ่งบ่สองโต
เออสำคัญละสำคัญละ
เก้าศูนย์ เก้าศูนย์เลขแม่สาฝันแล้ว
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง
ฝันได้เก้า
อืม
ไปกินข้าวก่อน
เก้าศูนย์เมื่อเก้าศูนย์กับสองหนึ่งออกสองหนึ่ง
มาถามมาตอนกูกินข้าวเลยอะ
เก้าศูนย์เก้าหนึ่งนี่ละบรรยากาศดีแล้วสดๆเนี่ย
อยู่ให้เด็ดเด็ดหลดงวดนี้
ตัวใดเด็ดๆเอา
สามแปดสามเก้า กันสองศูนย์กับหนึ่งหา
เอาสองคนละสองคูพ่อ
บอ
บอกคนละสองคู
สี่บอกเอฟซีแต่ว่ากูให้สองคู่ว่าสามแปดสามเก้าแต่ว่าเลขกูติดหก
เอามากินข้าวมาลามา
เอาคือให้ติดหกคำแปดสามเก่ามาใส่หก
งวดก่อนฝันได้ศูนย์เจ็ดข้ามงวดข้ามงวดเลขข้ามงวดผู้ให้งวดนี้ผู้ให้สามแปดสามเก้าแต่ว่าเลขกูติดหก
มาลูกมา ไปกินข้าว
ตอนนี้
นั่น
ไปกินข้าวลูกไปกินข้าว
หาเอาเลขก็เป็นหกหนึ่งเก้าหนึ่งได้แต่ว่าหกหกนี่
เอาพี่แม่ให้เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเดือดสกาวให้สามแปดสามเก้ามันบ่
แต่ว่าเอาเลขวิ่งหกนี่แล้วเดี๋ยวสกาววิ่งหกมาเลย
เอา วิ่งเดี๋ยวหกเดี๋ยวเขายังสามแปดสามเก้า
อันนี้เป็นเลขฟันรองงวด
อ๋อ
แต่ว่าสูตรของมันหกงวดนี่งวดก็ได้ศูนย์ก็ได้ว่าน้ำมูงวดนี้ได้หก
อืม
ทำไมไม่ละ
อ๋อ
หกไม่แห้งหกข้างล่าง
เดี๋ยวเอาเขาเขาเขาเอามาบอกอะไรต่อ
เอา
เออของเขากับหกกันล่างแหม
ไปดูคลิปเดือนสกาวทีแรกนะคะ
เอาอันนี้อันนี้
เลขเขาดับหก
อันนี้อันนี้บ้านอันนี้
ยังพ่อ ยังไม่เสนอเขาเนี่ยแฟนซับ
นี่เขียนเขียนไว้เขียนไว้ล่างอยู่นี่บทมีมันหลายตัดบ่ได้
ปาดมันหลายผด
หลายจังว่าบ่อยากบอก
โอ้ยอะไรมาบอกที่ยังล่ะ
เออจังว่าบ่บอกจังว่าบ่อยากบอก
เออ มันหลายผด
เอามาเอามาอะไรกับเบื้องรถ
มันถือกจังว่ามันถือกรับประกันล้านเปอร์เซ็นต์
เอา
คุณน่ะมันหลาย
ยัง
ป้าจอม
ต้องถือ
รับประกัน
หาเจ้าอยู่ป้าจอมถึงน้ำเจ้า
หากจังใดก็มันบ่จังว่ามันหลายตัว
เอาเอาเพื่อนเพื่อนสีเบิ้งคลิปเจ้าอยู่พ่อ
ตัวใจเนี่ยพ่อเอา
อืม
นี่ล่างมันมึงดูล่าง
รับประกันล้านเปอร์เซ็นต์บ่
ล้านเปอร์เซ็นต์
ศูนย์ห้าศูนย์แปดศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดสามแปด สามห้าสามสี่สามเจ็ดแปดแปดแปดห้าแปดสี่แปดเจ็ด หนึ่งแปดหนึ่งห้าหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด
นี่ล่างนี่ล่าง
ล่าง บนมันหลายโพดอันแบบ
พี่บนพี่
สามสิบคู่เว้ย
เออบนมึงบน
มันหลายโพด
มักตัวใดก่อพอเลขวิ่งเลขยังก่อ
ยังว่าสี่สี่กับหนึ่ง
สี่กับหนึ่ง
สี่
เออ
ซื้อได้บ่พ่อสี่ศูนย์ตัวเดียวผมซื้อไปหลายเลย
บอกบอกศูนย์รู้ไหม
เออนี่บ่มากกับสร้างนี้มันบนมัน
ผมฝันผม ก็ศูนย์สี่เด้เนี่ย
นี่บนมันก็มีศูนย์สี่มีหกสี่
นี่เด้นี่เด้พ่อศูนย์สี่นี่
อันนี้มันล่างอันนี้
ล่างบน
ล่างมันก็มีบนมันก็มีศูนย์สี่หกสี่
บนออกศูนย์สี่ล่างออกสี่ศูนย์เพราะว่าฝันดีเมื่อคืนนี่เออ
สองสี่สามสี่ห้าสี่มันก็มีเบิดเลย
ฝันดีเมื่อคืนนี่
เสี่ยวถือได้ได้ความผู้เดียว
เอาเถอะเบิ่งเบอร์เซียเด้อ
มันหลายตัว
มื้ออื่นบ่เลขออก
ฝันแห้งแม่งเลยออกมาคืนแม่
ไปเป็นหมูเป็นจ้ากับมืออื่นนี่ล่ะ
จังว่าบ่ จังว่าบ่อยากบอกมันหลายตัว
อื่นบ่เลขออกว่าท่านไล่
นี่ครับผม
ตัด
สดอยู่
มาหัด
บ่ได้
ย่าง
สูตรเลยก่อนสี่ศูนย์ศูนย์เดี๋ยวเนี่ยนั่งนั่งนี่บอก
แม่ง เนี่ยนักคือว่าเดี๋ยวนี้มันสี่ศูนย์กับสองแปดกับหนึ่งแปดสามคู่
คือเอาวิ่งหกกันมาเนี่ย
วิ่งหกมันหาซื้อบ่ได้หกหนึ่งอ่ะ
เอาสองแปดกับสามแปดกับคอเลขกับเยอะด้วยล่ะ
โอ้มักสาม
เอามาเวลามา
อ๋อเก้าสองแปดกูซื้อไปอยู่
เลขเส้นใจย่าดับสองเด้อ
อืม
เออพ่อพ่อเมื่อก่อนเพิ่นเพิ่นดับหกกำหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยเมื่อนี้ดับสองค่ะสองหลักสิบหลักหน่วยหลักร้อย
มาลูกมา
เดี๋ยวจะเขียนให้ก่อนมาเนี่ย
ดับค่ะ
ไปเนี่ย
ดิ
มาฮัดตัวเดียวมันมาตัวเดียวมานี่ล่าสุดปันมือขึ้นนี่บอก
งวดนี้เขาดับมาก
ฝันเมื่อคืนในสี่ศูนย์ล่างตัวเดียวพร้อมบนล่างแล้วตอนได้สี่ศูนย์ตัวเดียวฝันเมื่อคืนนี่
อ๋อ
แต่ว่ามันก็บ่งาม
มันมองงามเนาะ
สี่ศูนย์ศูนย์สี่
มันมองงาม
อืมบ่งามแต่พอซื้อแล้วล่ะมัน
กลับเอา
เออแต่ก็ซื้อ
บ่งาม
สี่แปดงามบ่สี่แปด
ไว้ซื้อ โมเมนต์แต่ว่าเขาซื้อหน่อยโอ้ยแอบเป็นไอ้โม่
เดี๋ยวนะครับผมเนาะ
มันสิบอกว่ามันบ่งาม
ครับผม
อืม
เขียนให้ครับผมนี่ของ
ซื้อ
เรียกว่าดอกงามเนาะดอกงามเนาะพ่อ
แม่ครับผม
มันจำเป็นได้ซื้ออย่างมันตัดบ่ได้
แม่ครับผม
อืม ตำหุ้งเบิดกิน
ธรรมดามันก็บ่ซื้อแต่มันตัดบ่ได้ศูนย์สี่ เราได้มันสี่ศูนย์ศูนย์สี่
แดง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่งสองคู่พอ
กำลังเขียน
หนึ่งหาหนึ่งน้ำ
ฮะ
หาหนึ่งน้ำ
กันหาหนึ่งไหมกับสองศูนย์
หาหนึ่ง เดือน
เออ สามแปดสามแปดสามแปดเก้าเจ็ดแปดสามเก้าสาม
ฮะ สามแปดสามกอโลด
เออ
น้อง
กันไว้เนี่ยสองศูนย์มือขึ้นนี่ฟันได้สวมเหรียญ
มันเป็นเรื่องของกูอย่าง
เอา
อืม
มันผิด
ห้าศูนย์
กันเนี่ยกอม
อันละ
ฝัน
พหัสเอา
บอบอเขาบอก
เอาเน้นๆเลยคนนี้
จะให้ยี่สิบล้าน
ทำมาแม่ลามา
หนึ่งแปด
เปียะ
อย่างไว้เด็กหน่อย
สองแปด
มาหาพ่อลูกมา
มาเลยค่ะกินเขา
เน้นแห้งๆคือว่า
ครับคุณพ่อน้องหันนอกมือนี้
อย่างไว้เด็กหน่อยเพื่อเขาตื่นมาแล้ว
สี่ศูนย์ครับผมเพราะว่า
พรุ่งนี้วันที่สิบหกนะครับเด็กจะออกแล้วขอให้เฮงๆรวยๆสายฝากเจ้าก็ว่าเดี๋ยวจะมือเขาก็ตามเจ้าอยู่
ผมฝันดีนะครับเนาะผมฝันเมื่อคืนนี้ครับผมว่า คุณมาบอกครับผม คุณมาบอกว่าเลขออกสี่ศูนย์
เจ้าให้เขา
ว่ามันดังแล้วเรียก
ครับผมเนาะ นี่ครับผม
อ๋อแต่เราจะเจ้าดิหนังบ่ดังเขาเป็นยังดอกโค้งสุดท้ายย่ำโค้งสุดท้ายนี่เน้น
ครับ
เอฟ ซี เพิ่นฟังเพราะว่าบางที่ก็เจ้าก็รอเจ้าอยู่ไหม
มาลูกมา มามากินกับพ่อมาลูก
นี่ครับผมเนาะ
แปดหนึ่งแปดเรียก
ฮะ
แปดหนึ่งแปด
แปดหนึ่งแปด
ปณิตภาพไหม
นี่ครับผม
อันนี้ตะพะ
เดือนสกาว
แปดหนึ่งมันก็เขาก็เรียกหลายคนทั้งปูน
แต่ว่าของพ่อบ่ลุงนะครับเนาะเพราะว่ามันหลายโตแห้งของพ่อครับผม
ปูหาเจ็ดแปดปูนเจ็ดสอง เออ
เจ้าจอยเพิ่นตัวเดียวก็
พาฮัดเกือเขา
หนึ่งแปดเป็นเลขเขาล็อก
ตัวได้พ่อ
จอล่างของเพิ่นตัวเดียว
เด้แม่สาวยังบอกบอก
ตัวได้ตัวได้ลัง
บอกก็ประหัดอยู่
เนียนอยู่
แปดห้าห้าแปดจอตัวเดียว
แปดหนึ่งแปด
แปด
แปดห้าห้าแปด
อ่ะ เออห้องพ่อเขียนไว้เลย
ตัวเดียวเลยลัง
ล่าง
เดี๋ยวเขียนให้ของพ่อครับผม
พ่อเขียนพ่อแปดห้า
ครับผม
คือเจ็ดหนึ่งแปดแปดหนึ่งเจ็ดแม่สาวบอกมากเขาสิล็อกตัวนี้
ของพ่อครับผม
อืม
พ่อ
เลขล็อกสิ
ข้างล่างเขาสิล็อกหกสี่
มันหลายตัว
อืม
แปดห้าครับผม
แต่ว่าตัดให้อย่างเดียวก็ว่าแปดหาล่าง
ล่างครับผมแปดห้าห้าแปดนะครับผมเนาะ
แต่งามอยู่
นี่ครับผม
งามมาดูโซนนั่นล่ะ
ครอบครัวนี่ครับครอบครัวเล่นหวยทุกคนครับผม
เอา
<laughs>
เอาให้จะบริเนาะสายฟ้าแปดหนึ่งแปดกอม
โอ้หลายโตหลายคนน่ะเต็มกระดานแล้วคนน่ะ
เอาเพิ่นจะได้เรียกซื้อกันไหมสรุปเบิดไหมเบิดเฮี้ยนไหม
แต่ แต่ว่าบน
เอา
สายฟ้าแปดหนึ่งแปดบ่
หลายโตเว้ย
คือเดียว
หยาบอกว่าว่า
บนว่าจะไปหลายตัวความบน
เออ สายฟ้าแปด
มันหลายตัวจริงแต่ว่าตัดให้เพิ่น
ตัวได้พ่อปนเนาะ
เอา
หนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ด
ไป
บน
กดกดไปเลย
อืม เขียนสามตัว
หนึ่ง ห้า
เขาเข้าใจอยู่ดอก
เจ็ดครับผมเนาะ
มันหลายตัวตัดให้ไปเลย
อืม
ของพ่อครับผมนี่บนครับผมนี่
ว่ามันมีคู่หนึ่งเรื่องเรียบเรื่อง
เราเกิดต้องมีผู้ใดผู้หนึ่งล่ะ
ว่ามันต้องมีคู่หนึ่งแหละ
สายฟ้า
ผู้ใดเด็ดก็ไฟ
ฮะ
สายฟ้าเขาบรรลุมันเด็กได้สายฟ้าเอฟซีเขาอยากได้นะปัญหาเพื่อ
รวด
สายฟ้า
ได้เกิด อืม
ที่ถือสามตัวมันนี่ฮอดบ่ไก่จักเม็ดเนาะ
ตัวแรกก็หนึ่งแปดหนึ่งบ่
แปดหนึ่งแปด
แปดหนึ่ง
ห่วย
แปดครับผมของสายฟ้า
เอาคือเบิ่นหน้าเบิ่นหลังนะสัตว์
บ่แม่นแปดมาเลยแต่วันมาเป็นมันมาแม่นแปดหนึ่งหนึ่งแปด
แต่ว่าเขาอาจจะเอาหนึ่งมาเลยล่ะกอม
หนึ่งมันมันเข้ากันบ่ได้แปดกับหนึ่ง
นั่นพอหันมือหนึงในพหัสเพิ่นก็ได้อยู่ได้อล่ะ
เนาะ นี่ครับผม เดี๋ยวอ่านก่อน ของเจแดง เก้าศูนย์เก้าหนึ่งกันหาหนึ่งของสายฟ้า แปดหนึ่งแปดครับผมของเดือนสกาว
วิ่งแปดบ่ง่วน
สาม สามแปดสามเก้ากันสองศูนย์ของพ่อ ล่างแปดห้าห้าแปดบนหนึ่งห้าเจ็ดครับผมเนาะ
มักตัวใดก็ซื้อเอารถสัตว์
ของผมเองครับผมหนึ่งแปดสองแปดแล้วก็สี่ศูนย์นะครับเนาะเน้นให้ครับผม เพราะว่าฝันเมื่อคืนนี่ได้สี่ศูนย์เม็ดเดียวครับผม มีคนมาบอกครับผม
ว่า นั่น
ตามนี้ครับผมเนาะ
นั่นสีเกียมทักแล้ว
แคปหน้าจอครับผม
นั่น ตัวนี้
ถ้าชอบคลิปนี้ลืมฝากกดติดตาม
หนูมาจุดสี่จุด
กดไลค์กดแชร์ครับผม
พอหัดมึงครับ พอหัดก็หนาใส่แท้ก็
เปลี่ยนสบู่ด้วย
นี่ครับผม
เปลี่ยนสบู่บ่
ตามนี้ครับผม คลิปนี้สวัสดี
นั่นใส่
สีขาวใส่นุ่ม
ครับเจอ
สบู่สีขาว
เลย
คลิปหน้าครับผมเนาะ
เด้อ พ่อกันหนาขาว ใส่สบู่สีขาวอยู่บ่
บ่เลย
ใส่สีหยัง
ตามนี้ครับผม เจ๊แดงสายฟ้าเดินสกาวพ่อและกับพัดครับผม
สีส้ม
มันขึ้นกับเนื้อผิว
บ่ตรงกันจากเจ้าครับผมเนาะ
ตรงกันอยู่ดีใส่ฟ้า
บ่ตรงกันเด้
นี่เด้กับแปดมันมีเบิดแล้วมีหลักแปดเด้เดี๋ยวเมืองดีๆก็มีนี่ไหมมีแปดหนึ่งมีแปดด้วยกันได้ล่ะเนี่ย
นี่ครับ แคปหน้าจอครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม
เออเอาคือหนาขาวเนี่ยพ่อครับ
เอาหลาย
ใส่สีแดงเดี๋ยวนี้
ถือสบู่
ฮะ
สบู่สีขาวที่แรกใส่สีเหลือง
นั่น
หนาใส
วัน
นั่น
มัน
นี้วันนี้ใส่สีขาว
เขาใส่สีขาวไหมเนี่ย
สีขาวกัน
นั่นเขาใส่สีขาวกูก็ใส่สี
เอานี่ครับผม
มันนุ่มเลยสีขาวนี่
ขาวอยู่
โอเคครับผม ตามนี้
ฮะ
บ๊ายบาย
ใส่สี